แกงส้มทุกคนเอ้ย แกงส้มมะรุมนะคะ กินข้าวกัน วันนี้มีบัวบก มีถั่วพลู และก็ใบหนุน ลูกเขือ วันนี้ไม่ค่อยมีผัก แกงส้มมะรุม แล้วก็ปลาต้ม ซดน้ำแกงส้ม หรอย เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว
แม่เฒ่าทำอะไร
กินข้าวค่ะ
แม่เฒ่าทำอะไร แม่เฒ่าทำอะไรเหรอ
กินข้าวค่ะ หลานอยากออกกล้องด้วย
แม่เฒ่าทำอะไร
ลูกเขืออะไรบ้าง ดำบ้างอะ
แม่เฒ่ากินอะไรเหรอ
กินข้าว
แม่เฒ่ากินอะไรเหรอ
กินข้าวค่ะ
กินอะไรเหรอ
ร้อนเหรอ
แม่เฒ่ากินอะไรเหรอ
กินข้าว คือหรอยมาก แกงส้ม นี่มะรุม ระวังโดนนะคะ บัวบก หมดนะ ผักนะ กินหมดทุกคน
บัดนะ
หลาน
นี่ วะคู ยูตึงเม ยูดูตึงเม มา มา เด็กจะไปตีกัน ไม่ใช่ มา
ถั่วพลู
แม่เฒ่าทำอะไร
กินข้าว
ไอ้เจ้าทำไม
ลาต้น ต้นดาวเขียวเลยเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรอยู่
ไม่ต้องกินข้าว น้องไปดูทีวีเลย เลย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงโลบเดียวเลยทุกคนนะ อันนี้ใบนุ่น ใบนุ่นนะ ใบนุ่น จะกินออกมันๆ ร่อยมาก มันๆ หอมๆ กลิ่นเหมือนกันเลยกับลูกนุ่น ลูกนุ่นอ่อน เผ็ด เผ็ดเปรี้ยว ถั่วพลู กลางอย่างหนึ่งปลาทู หรอยมัน ได้แรง ย่านติดฟัน ไปขูดหินปูนมากินเลยก็ไม่หรอย กินเลยก็ติดฟัน เผ็ด บัวบกมาละ ชอบกินบัวบก เขือพวง มะระ เผ็ด เผ็ด หรอย ได้แรงทุกคนเออ มันเลย เผ็ด ใบนุ่น กินเหมือนลูกนุ่นเลย มันจะออกมันๆ จืดๆ หอม หอมเหมือนลูกนุ่น ลูกนุ่นอ่อนนะ เผ็ด บัวบก ชอบกินปลา ไม่เล่น เนี่ย หรอยนะ ต้มไม่นึกว่า อุ่นไปอุ่นมาทำท่าเค็ม อิ่มเลยทุกคนเนาะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะกินมะระ จะสั่งมะระมากินให้เลย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ